ขณะนี้ณวันนี้เนี่ย เกาหลีเหนือ เมื่อเปรียบเทียบกับเกาหลีเหนือเมื่อปี 2018 เนี่ยไม่เหมือนเดิมนะ เพราะว่า ศักยภาพในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยไปไกลมากกว่าเมื่อ ปี 2018 ก็คือ 6-7 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ทรัมป์สาบานตนเข้ารับตำแหน่งเมื่อมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยคิมจองอึนเนี่ย สังเกตดูเพิกเฉยต่อท่าที ที่สหรัฐเรียกร้องให้ฟื้นการเจรจา เหมือนกับที่ทรัมป์ทำในสมัยแรก นะ แต่ คนที่พูดคืออีแจมายองให้ข้อมูลทรัมป์บอกว่า แต่เดินหน้า พัฒนานิวเคลียร์แบบไม่หยุด อีแจมายอง ได้ออกมาพูดหลังพบกับทรัมป์นะบอกว่าแม้เกาหลีเหนือจะเจอกับการคว่ำบาตรแต่การพัฒนาขีปนาวุธไม่สะดุดโดยเฉพาะขีปนาวุธ ICBM ข้ามทวีปยิงได้ 5,000-6,000 กิโลเมตรแล้วติดหัวรบนิวเคลียร์ได้อีแจมายองบอกว่า ICBM เนี่ย เกาหลีเหนือเกือบเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วเกือบสมบูรณ์แล้วเหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายของเทคโนโลยีการกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเท่านั้น ส่วน เรื่องหัวรบนิวเคลียร์ ก็ต้องถือว่าไปเกือบ 100% แล้ว แล้วศักยภาพในการพัฒนาหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยน่าจะอยู่ 10-20 หัวรบต่อปีพี่นายแยกให้อีกครั้ง หัวรบนิวเคลียร์ ก็คืออาวุธ ส่วนขีปนาวุธคือตัวนำหัวรบนิวเคลียร์ไปถึงจุดหมายปลายทางในกรณีนี้ขีปนาวุธคือ ICBM นะฮะเพราะฉะนั้นอีแจมายองบอกว่าเกาหลีเหนือในขณะนี้ในวันนี้เนี่ยไม่เหมือนเกาหลีเหนือเมื่อปี 2018 ที่ ความคืบหน้าในการพัฒนาทั้งสองอันเนี่ยมันยังไม่ไป ไกลมากนักเขาก็เลยยอมคุยกับคุณแต่ว่าวันนี้โอกาสในการจะเจอทรัมป์แล้วคุยเรื่องนี้น้อยมากเดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
그래서 북한을 억제하기 위해서 엄청난 제재를 가했지만 결과는 끊임없이 핵무기를 개발하고 미사일도 개발해서 이제는 재진입 기술 마지막 단계만 남겨놓고 핵폭탄을 싣고 미국까지 날아올 수 있는 ICBM이 거의 개발되어 있는, 그리고 매년 약 10개에서 20개 정도의 핵폭탄을 만들 수 있는 역량을 계속 키우고 있는 그런 상태가 됐습니다. 이미 22년보다 지금 이제 3, 4년 사이, 3년 사이에 핵폭탄 보유 숫자가 이제 2.5배로 늘어났다. 그리고 핵물질 생산 능력은 엄청나게 늘어났다라는 게 이제 객관적인 사실이죠.
อันนี้ผู้นำเกาหลีใต้พูดเองนะคะว่าโอกาสที่ทรัมป์จะเจอกับคิมจองอึนเหมือนกับที่เคยเจอปี 2018-2019 เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ ง่าย เงื่อนไขมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะเกาหลีเหนือเขาไม่ได้แบบว่า ง้อสหรัฐหรืออยากจะคุยสหรัฐเหมือนแต่ก่อนนั่นคือมีเพื่อนใหม่ก็คือรัสเซียนะซึ่งเป็นพันธมิตรทางด้านยุทธศาสตร์กันด้วย ยุทธศาสตร์ก็แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมีปฏิบัติการทางการทหารหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงที่เกาหลีเหนือต้องการความช่วยเหลือเนี่ยรัสเซียก็ต้องช่วยเหมือนกับที่เกาหลีเหนือช่วยรัสเซียในสงครามยูเครนในขณะนี้นะคะ อีกท่าทีหนึ่งที่น่าสนใจมาจาก คิมโยจองน้องสาวคิมจองอึนที่เพิ่งจะออกมาพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะบอกว่า ผู้นำเกาหลีใต้พูดจาไร้สาระ อะไรจะเจออะไรกับทรัมป์ กับคิมจองอึนไม่มีนะฮะ ไร้สาระ และเมื่อวานนี้ยังได้ประณามการซ้อมรบระหว่างสหรัฐและเกาหลีใต้ด้วยเกาหลีใต้กับสหรัฐซ้อมรบกันตลอดนะทุกปีแล้วเมื่อวานเนี่ยเกาหลีใต้ ขออภัยสหรัฐส่งเครื่องบิน F-35 มาร่วมการซ้อมรบด้วย คิมโยจองบอกว่าเป็นการแสดงเจตนา ที่จะรุกรานเกาหลีเหนือนะเกาหลีเหนือขอประณาม การซ้อมรบระหว่างสองประเทศบรูซ คลิงเนอร์นะคะอดีตนักวิเคราะห์ข่าวกรองของสหรัฐบอกกับรอยเตอร์บอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้นำเกาหลีเหนือไม่เห็นความจำเป็นเลยหรือถ้าเห็นก็น้อยมากที่จะร่วมมือกับสหรัฐ เพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้ มิตรใหม่อย่างรัสเซีย ให้ได้เยอะกว่านะ เพราะว่าเกาหลีเหนือส่งทหารไปช่วยรัสเซียส่งกระสุนปืนใหญ่ไปช่วยรัสเซียแล้วสิ่งที่ได้จากรัสเซียคืออะไรเทคโนโลยี รัสเซียนี้คือชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์ แล้วสิ่งที่เกาหลีเหนืออยากได้มากเนี่ยก็คือการปิดจ็อบนะอะไรที่มันขาดอยู่ ในเรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ย รัสเซียมาเติมเต็มให้รวมถึงเทคโนโลยีด้านอวกาศด้วยเพราะว่าเกาหลีเหนือพยายามจะปล่อยไอ้เนี่ยเขาเรียกเป็นดาวเทียมสอดแนมหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จแล้วรัสเซียมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้เพราะนั้นเกาหลีเหนือไม่ได้ต้องการสหรัฐอีกต่อไปแล้วนะ เพราะฉะนั้น ก็ถ้าจะเจอกันก็คงได้แต่เกาหลีเหนือเขาไม่ได้ต้องการสหรัฐมากเหมือนแต่ก่อน และต่อ ให้ท้ายที่สุดต่อให้คิมจองอึนจะยอมเจอกับทรัมป์นะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะ ลด สิ่งที่เรียกว่าภัยคุกคามต่อสหรัฐลงท่าทีก็จะยังแข็งกร้าวเหมือนเดิมนะเพราะว่ามีมิตรใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นการหวังจะให้มีการเจอการเจรจากันอีกครั้งระหว่าง ผู้นำสองเกาหลีแล้วก็ผู้นำสหรัฐ แบบที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2018 และ 2019 ยากขึ้น เพราะตอนนี้ตัวแปร เข้ามาใหม่ก็คือเกาหลีเหนือและรัสเซียมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วก็บอกได้ว่าเดี๋ยวทรัมป์ก็ได้ไปเล่นกอล์ฟที่เปียงยาง ไม่รู้ถามคิมจองอึนหรือยังนะ แล้วทรัมป์ก็บอกว่า ทรัมป์ตอบกลับยังไงทรัมป์บอกว่าเขาก็อยากเจอคิมจองอึน อีกรอบนะ แล้วคิมจองอึนกับเขาเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันนะคือไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน แล้วเขาหวังว่าจะได้เจอกับคิมจองอึน in the appropriate future ก็คือในอนาคตเนี่ยเร็วที่สุดปีนี้อาจจะได้เจอกัน ผู้นำเกาหลีใต้บอกเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวฉันช่วยนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยทรัมป์ก็พูดกลับไป สมัยที่ตัวเองเป็นประธานาธิบดีสมัยแรก คือปีทรัมป์เนี่ยรับตำแหน่ง ปี 2018 8 19 20 21เพราะพี่จำได้ว่าไปสิงคโปร์ 2018 แล้ว หลังจากเจอกันสิงคโปร์เนี่ย ก็จำได้ว่าทรัมป์เนี่ยไปที่ DMZ DMZ คือ เขตปลอดทหารตั้งอยู่บนละติจูดที่ 38 นะซึ่งเป็นเส้นแบ่งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ บริเวณดังกล่าวเนี่ยทหารเกาหลีเหนือทหารเกาหลีใต้เยอะมากเขาบอกว่าเป็นจุดที่มีทหารประจำการมากที่สุดจุดหนึ่งของโลกเพราะว่าหลังจากทั้งคู่ทำข้อตกลงหยุดยิง ในปี 1953 ก็ถูกจับแยกกันแล้วก็ทำ DMZ ขึ้นมามันหลังคาสี ฟ้าๆที่พี่นาเคยไป มีรูปฉันป่ะนั่นแหละ แล้วมันแปลกมากมันเป็นที่ที่แปลกมาก แล้วทรัมป์ ก็ไปที่นั่นแล้วที่ DMZ เนี่ยถ้าคุณอยากจะไปเกาหลีเหนือเนี่ย คุณแค่เอาเท้าเนี่ย ก้าวข้ามไอ้คอนกรีตเล็กๆอ่ะ คือ DMZ มันยาวมากนะ200กว่ากิโลเมตรแต่ไอ้จุดที่มันเป็นสัญลักษณ์เนี่ยมันคือไอ้บ้าน สีฟ้าๆสามหลัง แล้วตรงนี้มันจะไม่มีกำแพงไม่มีรั้ว มันจะมีแค่ไอ้ฐานคอนกรีตประมาณ5นิ้วได้ แล้วถ้ายืนอยู่ฝั่งเกาหลีใต้นะอยู่ข้ามเอาเท้า เหยียบไปอีกฝั่งนึงเนี่ยก็เป็นเกาหลีเหนือละ แล้วทรัมป์ก็ไปที่นั่นแล้วก็เคยข้ามไป มันมีมุกเล่นนะตอนนั้นมันมีมีมเยอะมากก็คือพอทรัมป์ข้ามไปแล้วมันเป็นแบบมันเป็นหลุมอะตกลงไป <laughs> พร้อมคิมจองอึน พูดเล่นทรัมป์ก็พูดถึงช่วงเวลานั้น บอกว่าฉันเคยไป DMZ เนาะแล้วฉันเคยข้ามไปเกาหลีเหนือตอนนั้นเนี่ยมีแต่คนเป็นห่วงว่าฉันก็ไปเกาหลีเหนือแล้วจะเป็นยังไงแต่ก็ปลอดภัยดีมันก็แค่ตรงนั้นเองอยู่ไม่รู้สึกปลอดภัยอยู่ก็กระโดดกลับใช่ไหม แล้วก็บอกว่าเนี่ยก็ยังจำได้แล้วก็คิดถึงคิมจองอึน แล้วช่วงนั้นเนี่ยตอนไป DMZ เนี่ยมันมีมุมหนึ่งที่ น่าจะอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ก็คือทรัมป์กับคิมจองอึนเนี่ยใช้เวลาเดินคุยกัน มันจะมีคล้ายๆเป็นไม่ใช่สวนสาธารณะเหมือนกับมันมีสะพานแถวๆนั้นเนี่ยก็เดินคุยกันทรัมป์ก็บอกว่าก็ช่วงนั้นเนี่ยก็เดินคุยคิมจองอึนแล้วก็ได้คุยในเรื่องที่ไม่คิดว่าจะคุยกันได้ แล้วก็เข้ากันได้ดีกับคิมจองอึนแล้วก็คิดว่าเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่มีศักยภาพนะทรัมป์ยังอ้างด้วยนะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยทดสอบขีปนาวุธน้อยลงมากนับตั้งแต่เขากลับมาเป็นประธานาธิบดี แต่ก็มีคนวงเล็บบอกว่ามันก็น้อยลงจริงเราไม่ค่อยเห็นเกาหลีเหนือทดสอบเท่าไหร่แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยกำลังวุ่นวายอยู่กับสงครามในยูเครนก็คือส่งทหารส่งอาวุธไปช่วยรัสเซียอยู่ก็เลยไม่มีเวลามาทดสอบหรือว่ามาให้ความสำคัญอะไรกับตรงนี้มากนักไม่รู้ใครผิดใครถูกว่ากันไปนะฮะทรัมป์เคยประชุมสุดยอดกับคิมจองอึนมาแล้วนะเมื่อปี 2018 แล้ว 2019 เพราะฉะนั้น ถ้าเจอกันอีกเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่าเพราะที่เล่าไปตอนต้นเนี่ยก็คือตอนเจอกัน 2018 เนี่ย ก็ photo op เก๋มากกิ๊บเก๋มากแต่ว่าไม่มีผลอะไรออกมาที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อย่างมีนัยสำคัญเกาหลีเหนือก็ยังเดินหน้าพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต่อทดสอบขีปนาวุธต่อ เพราะว่า เขาไม่ยอมรับเงื่อนไขสหรัฐไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นจะเจอกันอีกเนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไร